ฮะมึงออกไปเลย ออกไป
พี่โอ๊ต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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรกันเนี่ยฟีฟ่าเฮ้ย
บอกให้ออกไปไง
พี่เขาฝากผมไปซื้อน้ำอ่ะ แล้วเขาเอาหวานน้อย แต่ผมลืมเขาเลยโมโหผมอ่ะตอนเนี้ย
พี่โอ๊ตแค่เนี้ย เอาน้ำไปสาดฟีฟ่าทำไมเนี่ย
มึงไม่บอกไปแหละฮะแล้วจริงมึงบอกไปดิ มึงโยกโมโหกูขนาดไหนฮะฮะ
เอ้ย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 อะไรอะไรอะไรฟีฟ่าอะไร
พี่พี่ ก็วันเนี้ยมีคนฝากเยอะ แล้วผมมีลืมบ้างอ่ะพี่
พี่โอ๊ตไอ้ฟีฟ่ามันเป็นเด็กฝึกงาน พี่ให้ไปไปซื้อน้ำให้มันทุกวันทุกวันก็ไปซื้อให้แล้วนี่
เอ้า ก็มันดูดิโอนทั้งออฟฟิศทำไมไม่ลืม ลืมแต่พี่ มันตั้งใจไหมฮะ มันตั้งใจกวนไหมฮะ
ก็มันลืมก็มันลืมก็มันไปซื้อให้แล้วนี่พี่โอ๊ตใจเย็น
ยังไง ไม่เงยอะไร แล้วมึงทำไมต้องเข้าข้างมาขนาดนั้นฮะหิวผู้ชายเหรอ มึงเข้าไปคบมันดิ
ๆทำไมพูดแรงจังวะพี่โอ๊ต
เอาดิ มึงเข้าไปคบมันเลย
ทำไมพูดจาเหี้ยแบบนี้วะ
ทำไมแน่จริงมันฮะ
เจ็บนะเว้ยพี่โอ๊ต
ผมผิดเองแหละพี่ ผมขอโทษเดี๋ยวผมไปซื้อน้ำใหม่ให้
พี่ป้ามึงไม่ต้องไป มันอยากกินก็ให้มันไปซื้อเองไป
แต่ว่าพี่
อะไร มึงไม่ต้องซื้อแล้ววันหลังอ่ะ แม่งใช้แค่นี้ยังจำไม่ได้เลยหมดสมองเนี่ยฮะมึงคิดอะไร มึงก็เข้าข้างมันจังเลยวะฮะโถ่เอ้ย
เป็นรุ่นพี่ภาษาอะไรวะ
แล้วทำไม
แกเนี่ย
ฮะทำไมฮะทำไมทำไม
แค่ไปซื้อกาแฟเองทำไมไม่มีปัญญาไปซื้อวะ
ฮะ
นี่น้อยๆหน่อยแพนเป็นผู้หญิงแล้วเว้ย
แล้วมึงมาเสือกอะไรด้วย ฮะ มึงเสือกอะไร มึงเสือกอะไรมึงเสือกอะไร
เฮ้ย พี่เล็กพี่เล็กพี่เล็ก
เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว
พอแล้วพี่ใจเย็นพี่พอแล้ว
มึงหลายรอบนะ เสือกไม่เข้าเรื่องมึงอ่ะ
เอาแล้ว
พอพอพอ
มึงดูคนในออฟฟิศดิแค่อยู่กับมึงวะฮะ เรื่องมากตลอดเลยฮะ
กูไม่อยากอยู่หรอก มึงทำไม แน่จริงมึงออกมาเลย มามาดิ
มาดิมาดิ
มาดิฮะเฮ้ย
นี่นี่หาเรื่องทุกคนอ่ะในออฟฟิศอ่ะ
มึงเชื่อมึงเก่ามึงก็มาเลย
ไปพวกมึงพามไปเลยกูไม่อยากมีเรื่องกับมัน
กูอยากมีว่ะมึงทำไมวะ
เฮ้ยเอามาดิมึงอยากมีก็มาดิ
เก่าก็มาดิ
รีบพามไปเลยนะไอ้ป้าไม่ต้องไปกลัวมาเลยนั่นน่ะ
เละหมดเลยพี่
ตอนแรกตำรวจพ่อเลย
เยี่ยมสอน